สวัสดีค่ะแม่แอน
พ่ออินนะครับ
อ่าวันนี้นะคะเรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า เชื่อว่าในมือถือของแต่ละคนนะคะ คงจะมีรูป
เยอะแยะไปหมด
เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
เออวันนี้เขาจะมีมีคน challenge มานะคะ ก็คือว่าเขาจะมีโจทย์ให้ สิบแปด ภาพ
ค่ะ
นะ แล้วเราแม่แอนจะต้องเอาภาพที่อยู่ในมือถือเนี่ยเอามาโชว์ตามตามโจทย์
เอามาโชว์
โอเคไหม
โอเคได้สบายมากเพราะว่ารูปเราเยอะ
อ่ะใครอยากมาดูนะคะ ก็ลองดูได้นะ ส่วนน้องเกรซเขาเคยทำที่ช่องเกรซพินพิชา
อ่ะฮะ ใช่ก็ตามไปดูช่องเขาได้เลยค่ะ
อ่า วันนี้แม่แอนทำค่ะ
Photo Challenge
โอเค ภาพนี้นะคะ มันมีคนโพสต์ใน อินสตาแกรม เขาบอกว่า photo มาอวดรูปกันนะเขามี
อ่ะฮะ อืม
สิบแปด ข้อนะหมามาพร้อมไหม
พร้อม
โอเค ข้อหนึ่ง รูปที่ถ่ายทำไม ถ่ายไปทำไม
อ่ะให้ดูคือรูปนี้
ถ่ายมาทำไม นี่คืออะไรถ่ายบานเฟี้ยมเหรอ
<laughs> หลายคน งงๆว่าถ่ายมาทำไม แต่จริงๆ คือมันมีความหมายรูปนี้คือมันเป็น คือถ้ามองผิวเผินอะคุณก็งง
เออ มันคือบานเฟี้ยมเป็นอะไรฉากกั้นอะไรบางอย่าง
เออมันคืออะไรวะอะไรอย่างงี้ แต่คือมันเป็นฉากกั้นตอนน้องเกดอะเข้าไปผ่าตากุ้งยิง
แล้วมาม่าจะถ่ายเพื่อ
ก็มาม่าปกติถ่ายตากุ้งยิงอะถ้าเป็นหมอคนเดิมอะเขาก็จะเปิดห้องอาซ่ามาม่าก็จะเห็นเกดทำนู่นนั่นนี่ แต่วันนั้นอะมาม่าส่งให้ป๊าป๊าดูว่าเนี่ย พยาบาลปิด
วันนี้ไม่เห็น อ๋อ
เออ ไม่เห็นพยาบาลมาปิดชุบไปเลย
อ๋อ ถ่ายมาเป็นหลักฐานว่ามองไม่เห็นนะ
ใช่ นั่นแหละ แล้วก็บอกป๊าป๊านะคะ
<laughs> อ่ะ โอเค อ่ะ ข้อต่อไป ข้อที่สอง รูปที่ชอบที่สุด
เฮ้ย ใช่รูปนี้เหรอ
นะ รูปที่ชอบที่สุด
แล้วรูปที่สาม
รูปที่สาม
อ่าโอเค รูปที่ชอบที่สุด นี่ค่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าความสงบมันบังเกิดขึ้น
<laughs> คือในรูปเนี่ยมีเบบี้เกนหลับอยู่
เบบี้เกนหลับอยู่ ไม่ใช่ว่าแบบชอบเบบี้เกนคนเดียวไม่ชอบเกนไม่ชอบกายนะ
อ่า
แต่ชอบเพราะว่าเบบี้เกนหลับอยู่
อ่าแต่ช่วงนี้
มันจะแบบว่ามามาได้พักสมองพักร่างกายบ้าง
เออ
เพราะว่านางปวดเหลือเกิน
อ๋อ
คือเอาความเขาเรียกไงความสงบสุขคืนมาในชีวิตได้อะไรประมาณนี้ สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ยังด
โอีเค
ป๊าป๊ารู้สึกเหมือนกันไหมบีสอง
โอเค หลับอยู่นะ จะได้ทำอะไร อ่ะ ต่อไป
ใช่ค่ะ
รูปที่แคปล่าสุด
แคปล่าสุดเป็นรูปนี้ค่ะ ผลสอบ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะขึ้นเป็นภาพใหญ่ให้อืม
ผลสอบของน้องกาย
อ๋อ ผลสอบน้องกายได้เกรดอะไร
ใช่ ได้เกรด สี่จุดศูนย์ศ
ว้าว ว้าวว้าว
ูนย์นี่ใช่
ไม่ธรรมดา
ตลอดมาตั้งแต่ปหนึ่ง
อ่า
ปสอง ปสาม อืม ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาตลอด
อันนี้คือเขาลอกเพื่อนมา
สงสัยจะใช่ เอ้ยทำเองดิ
ไม่ใช่ <laughs> อ๋อ อ๋อ ทำเองฝีมือดีนะฮะเขาเรียนเก่ง
อืม
อ่ะ รูปต่อไปเลยดีกว่า รูปแอบถ่าย
รูปแอบถ่ายเป็นรูปนี้ค่ะ
แอบถ่ายป๊าป๊า
ป๊าป๊ากับเบบี้เกน
อ๋อ
คือกำลังหนุ่งหนิงกันเรื่องนิทานกองเต็ม
ทำอะไรกันอยู่ อ๋อนี่อยู่ชุดนอนกันอยู่เลยนะอ่า
เต็มโซฟากันอยู่ใช่ค่ะมีก็เลยแบบว่า
เอานึกว่าเป็นแอบถ่ายตัวเองโดนแอบถ่าย
อ๋อ
หรือเปล่า
ไม่รู้สิแล้วแล้วตัวเองโดนแอบถ่ายฉันจะมีรูปได้ไง
ไปไปเข้าห้องน้ำไปไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวไปแอบถ่าย
ไม่อันนั้นมันมันขี้
อ่าไม่ใช่เหรอ อ๋ออ๋ออ่ะอ่ะต่อไปรูปท้องฟ้ามีไหม
รูปท้องฟ้าจริงๆไม่มีแต่ว่าวันก่อนที่ถ่ายของน้องเกดใช่ไหม
นี่ไงมีละ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เหรอได้เหรอ
นี่ไงรูปท้องฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เหรอ
ฝนฟ้าฝนจะตกอีกต่างหาก
ขมุกขมัวนะคะ
อ่าอ่าอ่ามียังถือว่าได้อ่ะรูปครอบครัวต่อไปรูปครอบครัว
อ่ะอันนี้เราก็เล่นได้นะถือแล้วว่าได้ รูปครอบครัวต้องมีครบคนสินะถ้าตกใครไปคนใดคนหนึ่งก็จะน้อยใจน้อยใจนี่เล
อ่า เออไม่ได้ อ่า แล้วขุนช้างไปไหนฮะ
ย ทำไม
เอาก็แบบนึกว่ามีมีผัวน้อยด้วยเป็นนางวันทอง
อ๋อฉันไม่ใช่หญิงสองใจฉันเป็นหญิงรักเดียวใจเดียว
อ๋อ โอเค
เข้าใจไหม
จ้าโอเค ต่อไปรูปที่เจ็ดรูปนี้ไม่เคยลงค่ะ
<laughs> รูปนี้ รูปนี้ น้องกาย
แลบลิ้นเนี่ยน่ารัก เฮ้ยกายกันแล้วไอ้เกนเนี่ยไอ้เกนน่ารัก
เห็นไหม ทำหน้าไหนทำหน้าตามเกณฑ์เนี่ย ตาต้องตาต้องเหนือ <laughs> ทำได้เหมือนมากๆแล้วคือแม่แอนอะแอบหน้าผากย่นด้วยเห็นไหม
อ่ะโอเค อ๋อ
เลยไม่ได้ลงโบท็อกไม่มีแล้วไม่
รีทัชไม่ได้
คืออัปลักษณ์ทั้งคู่ก็เลยไม่ลง
ไม่ลงนะวันนี้ได้ลงแล้วเนี่ย <laughs> ทุกคนเห็นละอ่ะรูปแรกของเครื่องอ่ะ
รูปแรกของเครื่องคืออาจจะไม่ได้แรกสุดแบบนานแล้วนะคือล่าสุดก็คือมีเอามือถือไปซ่อมมันมีการ backup ไฟล์ออกไปนะคะรูปล่าสุดในกล้องของแม่ก็จะเป็นรูปนี้
ได้คืนมา รูปแรกก็คือประมาณนี้อ๋อ
ใช่ตรุษจีนตรุษจีน
อะหมวยเชีย อืม
นะคะ
รูปสุดรูปที่เก้ารูปในผับหรือร้านเหล้าเคยไหม
รูปในผับหรือร้านเหล้า
นี่ได้เข้าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ
คือถ้าผับดึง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 จริงจังอ่ะเพลงอันนั้นยุคไหนวะยุคไหนละ
ดึงดึง ดึงดึง ลูกลูก อาร์ ซี เอ ลูกเหลือง
ดึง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  ไม่ได้ไปนานมากแล้ว
รู้จักอาร์ ซีเอ ไหม เออ
แล้วปกติเป็นคน
ก่อนก่อนทองหล่ออีกนะเอกมัยนะ
ปกติเป็นคนไม่ได้เที่ยว
แต่ยุคนี้ต้องอย่างนี้เลยค่ะคริสตัลขับ
คริสต์ ผู้หญิงเข้าไม่ได้ดิ
นะผู้หญิงไปนั่งทำงาน
อ๋อต้องไปอยู่บนเวทีฮะ
อ่ะโอเคมีไหม
คือ คือเราอ่ะไม่ได้แบบเข้าผับไม่ชอบเข้าไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ด้วยแต่ว่าจำได้ล่าสุด
อืม ไปหาแต่ผู้ชายอย่างเดียว
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อ
ฉันไปฉันไปตามกับขับรถกลับบ้านให้เธอ
ไปตามไปคุมผัว
ฉันพาเธอฉันเธอไปเที่ยวฉันก็ไปเป็นเพื่อนแล้วฉันก็ให้เธอเมาเต็มที่แล้วฉันก็ขับรถกลับบ้านให้เธอเป็น
นี่คือเหตุผล
เป็นแฟนที่ประเสริฐดีเลิศประเสริฐ
นี่เป็นเหตุผลจริงๆหรือเป็นเหตุผลข้ออ้างที่ตามไป
จริง จริง
กลัวเราจะไปตืดๆๆหรือ
นอกลู่นอกทาง
นี่นี่นี่ขอฟ้องแม่นะคือเป็นเด็กเรียบร้อยมากจริงๆนะคะเหมือนผ้ายับยับที่พับไว้
เปล่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีแต่ผ้าผ้าผ้าเรียบๆที่พับไว้ไหมอ่ะผ้า
เอาเหรอเข้าใจแบบนั้นมาตลอดเลย
คือที่แม่แอนเสียคนเพราะพ่ออินใช่ไหมครับ
โธ่ฉันเนี่ยไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวกลางคืนครั้งแรกก็เพราะพ่ออินเป็นคนพาไป
เสียคนอะไร
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่เรียนปีสี่คิดดูไปผับครั้งแรกมหาวิทยาลัยปีสี่อายุจะยี่สิบสองอายุยี่สิบสองแล้วอะ
พ่ออินตับไปไตเท่าไหร่ครับ
มห้าอะไรเงี้ย
สมัยนั้นยังไม่ได้แบบจำกัดว่าแบบมีกฎหมายจริงจังว่าห้ามต่ำจากการสิบแปดเก้าอะไรอย่างนี้เออแต่แม่แอนอะ
เออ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 ไม่มีอายุห้ามต่ำก็ไปได้เข้าได้อืม เข้าได้
เข้าตอนเรียนมหาวิทยาลัยปีสี่อายุยี่สิบสองเชยไหมล่ะคะเข้าไปก็ไม่ได้อินอะไรกับเขานะก็ไปนั่งกินน้ำเปล่ากินโค้ก
อ่า มีมีรูปไหมสรุปแล้วอ่ะโชว์ยัง
สรุปไม่มีแต่ว่าเราก็อยู่หลังๆอ่ะเราก็แบบอัปเกรดใช่ไหมไปตามโรงแรมเราก็มีแบบขึ้น rooftop ไปบาร์ของโรงแรมก็จะเป็นรูปนี้แทนนี่นี่ค่ะนี่เห็นไหมคู่กันสวีทหวานจ่อยถ้าไปคนเดียวไม่ไปค่ะรักสามีขนาด
อ๋อ อื ม อ่ะรูปต่อไปรูปทะเล
รูปทะเลทะเลแป๊บหนึ่งนะคะรูปนี้
อ่า อันนี้ที่ไหนเนาะ
อันนี้ที่เอ่อ
พุทธรักษา
พุทธรักษาหัวหิน
อ่านี่ไปเที่ยวกันนะคะ
ทะเลแบบไปเที่ยวรีสอร์ทแต่ไม่ลงทะเลอ่ะเห็นทะเลอยู่ลิบๆแปลว่าเรามาเที่ยวทะเลแล้ว
อื ม <laughs> โอเครูปต่อไปทริปล่าสุด
ทริปล่าสุดนะคะเอาจริงๆถ้าในกล้องทั่วไป
อ่าอันนี้
หลักๆคือมันอยู่ในกล้องใหญ่ของพ่ออิน
อ่า
แต่ว่าแม่แอนอะเวลาไปเที่ยวอย่างนั้นไปเราไปทำงานด้วยแม่แอนก็จะไม่ค่อยจับมือถือถ่ายรูป
อืมอยู่ที่กล้องพ่ออินเป็นหลัก
นะคะ ก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละที่แบบอยู่ในห้องตัวเอง
โอ้โห
พามาไปด้วยก็คืออันนี้ไปที่เคปดาราพัทยานะคะอาจจะไม่ได้ใหม่สุดแต่ว่าก็ล่าสุดแหละ
อืม พัทยา ต่อไปรูปสมัยมัธยม
<laughs> ตอนแรกจะบอกว่าหาไม่มีแต่ไปขุดในไลน์ในไลน์กรุ๊ปเพื่อนเห็นเพื่อนโพสต์ไว้
คนไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอก คนไหนเนี่ย
<laughs>
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหภาพนี้ต้องขึ้นนะต้องขึ้น
อัปลักษณ์ เออตอนมาปลายคือเราแบบว่าดูแบบดูไม่ดีเลย
แม่โปรดเรียกแม่แอนว่าเป็นลูกเป็ดขี้เหร่นะฮะ
<laughs> ยังไม่ดัดฟัน
นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้เดี๋ยวให้วงไว้นะนี่นี่นี่
นี่เรา
ไหนครับ
นี่คนนี้
คนแถวที่สอง
อ่า
จากคนที่สองจากขวาคือต้องบอกว่า
อ่า อ่าอ่าโคตรแทะ
นี่ไอ้ที่ดาราบอกว่าแค่ดัดฟันแค่ดัดฟันอย่างเดียวเธอต้องเชื่อกันไว้นะเพราะฉันก็แค่ดัดฟันอย่างเดียวตอนนั้นที่แม่ฉันดูดีขึ้นมาเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาฉันก็แค่ดัดฟันตอนเ
แล้วตอนนี้ครับ
เธอไม่บอกไปว่าพ่อสามีดูแลด
รียนปีสอง ตอีนนั้นตอนฉันเรียนปีสองอ่ะเธอยังไม่ได้
อ๋ออ่าอ่าข้ามข้ามข้ามอ่ะต่อไป
นะคะนะ
ต่อไปรูปแก๊งเพื่อน
แก๊งเพื่อนอันนี้ก็แก๊งใหญ่นะแต่มันเป็นแก๊งเรียนที่โรงเรียนม.ปลายก็ไม่ได้สนิททั้งหมดแต่ถ้าแก๊งเพื่อนสนิททั้งหมดอ่ะจริงๆเพื่อนสนิทตอนเรียนมหาลัยมีอยู่สามคนนะคะก็จะมีนิวคนนี้ก็คือ เพิ่งไปเยี่ยมคลอดเขามานะคะใช่แล้วก็เติ้ล
อ๋อมีรูปคุณแม่กันแล้วอ่า อ่าเติ้ลอ๋อเติ้ลเติ้ล
เติ้ล ส่วนกิฟอ่ะไม่มีรูปคู่เลยเพราะว่าเวลาเจอกันด้วยความที่แบบตอนสมัยเราอยู่คอนโดอ่ะ
ไม่ค่อยได้ถ่ายรูป
ห้องเขาห้องเราอยู่ชั้นยี่สิบสามห้องเขาอยู่ชั้นยี่สิบสี่ตำแหน่งตรงกัน
อยู่ใกล้ๆกันเลยไม่ได้ค่อยถ่ายรูปกันนะ
แล้วพอกลายเป็นว่าเราเจอกันบ่อยกลายเป็นว่ามันไม่ได้ถ่ายรูปกันอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่มีแต่ว่าจิ๊บอย่าน้อยใจไปเราก็ยังซีกันเหมือนเดิม
โอเค โอเคต่อไปรูปอาหาร ในเครื่อง
รูปอาหารในเครื่องเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าแต่ตอนนี้คือกำลังอินกับการกินครัวซองนะ
ในเครื่องนี่ว่าในเครื่องบิน ร้านเนี้ยตั้งไปตั้งใจไปกินกัวซอง
ไม่ใช่ใช่
อะไร
กินครัวซอง
อะไรของอะไรวะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้กินครัวซอง เราตั้งใจไปกินเจ้าของร้านขายครัวซอง <laughs> อยากดูรูปไหมอยากดูรูปไหมเดี๋ยวเปิดให้ดู เจ้าของร้านขายครัวซองนะ เขาอะธรรมดาธรรมดาไม่หล่อหรอก สู้พ่ออินก็ไม่ได้
อันนี้ที่พูดมาคือมุก
พูดจริง <laughs> เดี๋ยวก่อนมือไม้สั่น
กัดฟันพูด
มือไม้สั่น
มือไม้สั่นไหนกันเลยดีกว่า
กงยู รู้จักไหมกงย
กงูยู
พอมรูมเธอที่นายเนี่ยเบเบ
กงยูไม่รู้จักรู้จักแต่กงกงขังอะอะไรเงี้ย
<laughs> ตามนี้คือเราเนี่ยไปทั้งอร่อยปากทั้งอร่อยตา
โอเครูปต่อไปรูปหน้ากระจก
รูปหน้ากระจกเอาจริงนะ ไม่ค่อยมีเลยมีแต่แบบ
<laughs> อ่ะดูดู นี่นะ
<laughs> น่ากลัวไหม
นี่นะถ้าวันไหนนะต้องเดินทางต่างประเทศนะเราไม่แต่งหน้าไปนะตมไม่ให้ผ่าน <laughs> ตมบอกคนละคน เฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่แฝดผู้น้องอะไรเงี้ย
คือเคยเคยมีครั้งหนึ่งไปต่างประเทศ ตอนเราก่อนจะขึ้นเครื่องแม่แอนต้องถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ เราก็แต่งเนื้อปะหน้าไปใช่ป่ะ แต่ด้วยความที่มันบินยาว
ดึก
บินระยะยาวเออกลางดึกคือเราก็ลบเครื่องสำอาง
ลบเครื่องสำอางใช่ไหม
พอไปถึงจะเข้าประเทศผ่านตมเขาเขาก็แบบเพ่ง
ใช่หรือเปล่ากับรูปพาสปอร์ต
มันใช่จริงคนเดียวกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ สยองมาก
ต่อไปรูปล่าสุด
รูปล่าสุด เมื่อวานเราทำพุดดิ้งไว้แล้วก็เลยแบบให้เกตกับเกนกินด้วยกันอะไรประมาณนี้พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนมสดนะคะ
อืม โอเครูปต่อไปน่าสนใจรูปที่เซ็กซี่ที่สุด
Oh my god
โอ
เซ็กซี่ไหม้คะ เซ็กซี่ไหม เปิดเผยได้ไหมคะ
ฮะ ฮะเปิดเผยได้เอาเปิดเลย
ป๊าป๊ายอมใช่ไหมคะ
มันก็โพสไปอยู่แล้วเปล่าปกติอะฮะ
<laughs> นี่ค่ะ นี่
โอ้โห
นะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้เซ็กซี่อะไรก็แค่แบบมีฟองเปิดๆนะแต่แค่ทั้งหมดเราก็ถอดหมดแค่นั้นเอง
เออจริงเหรอ <laughs> ไปโรงแรมสินธรแล้วแล้วเกสอยากไปเดินสยามก็เลยไปกับเกสสองคน
อ๋อ ใช่ แม่แอนก็เอาเกณฑ์นอนแล้วไม่มีอะไรทำเลย
พอกลับถึงห้องนะหลับ
<laughs> ตัวใครตัวมัน
แหมทำทำมาเป็นทำมาเป็นยั่วโถเออไม่แน่จริงนี่หว่าอ่ะสุดท้ายรูปที่สิบแปดรูปที่เรียบร้อยที่สุด
ขอคำจำกัดความก่อนคำว่าเรียบร้อย
เรียบร้อยก็แบบเรียบร้อยไงเป็นคนเรียบร้อยอะไรเงี้ยหรือว่าแบบแต่งตัวเรียบร้อยหรืออะไรเงี้ยมีไหม
เป็นคนเรียบ อ๋อ อ่ะคำจำกัดความของแอนคือแต่งตัวเรียบร้อยต้องแบบแขนยาวขายาวมิดชิดปิดคอหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น
แต่งแบบมุสลิมเขาอะเหรอ
ชุดที่เหมาะสมที่สุดก็คือจะเป็นชุดนี้ค่ะ
เนี่ยนี่มันชุดเวียดนามฮะ
ก็ไม่มีแล้วทุกทีมีแต่ว่าบ๊อบแบมแบมเข้าใจไหม
โอ้นี่ปิดจริงๆโอเคเรียบนี่คือเรียบร้อยเรียบร้อยเลยนั่งพื้นโอ้
อ่ะเราก็ต้องเอาท่าที่
เป็นชุดแต่เรียบร้อยเหรอจริงๆแล้วอ่ะเนี่ยพฤติกรรมไม่ได้เรียบร้อย
เขาก็นั่งพื้นไง
นะฮะ โอเคโอเค
เขาไม่ได้นั่งแบบแหกขาอย่างนี้หน่อยเอออ่ะเหลืออะไรอีกคะ
เอออ่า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 โอเค อ้าว จบไปแล้วค่ะจบแล้ว
จบแล้วเหรอ
ยังยังอยากโชว์อีกเหรอ
อ่ะนึกว่าแบบมีอีก
ฮะ อ่ะขอขอขออีกรูปนึงได้ไหม ขอรูปที่คิดว่าตัวเองเนี่ย
หากด
เอ่อมีความเป็น ตัวเองมากที่สุดเลยเข้าใจป่ะเป็นตัวเองมากที่สุดเลย ตัวเองแบบแบบไม่มีแอปไม่มีอะไรอ่ะแบบของตัวเองอ่ะเป็นเป็นตัวตัวของตัวเองมากที่สุด
ขอเวลาสามวัน
ขอเวลาสามวันคืออะไรเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลื่อนดู จะบอกว่าพอเป็นรูปอ่ะมันก็ยากอ่ะเพราะว่าเวลาแบบ
ทำไมรูปเยอะแยะไม่ไม่เอา
เวลามันจะถ่ายรูปมันก็จะแบบ
ยังไง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
เนี่ยสวยโอ้สวยอ่าอะไรไง
แต่เพราะฉะนั้นเรามาดูแบบ จริงๆของเราเลยดีกว่าว่าว่าเราเป็นคนยังไงเป็นคลิปวิดีโอค่ะ
อะไร คลิปวิดีโอ คลิปนี้นะดูดีๆนะเดี๋ยวขึ้นให้ด้วย
คนดูกันเยอะมาก
คือนางกำลัง
ทำกับข้าวเสร็จ
ใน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 คลิปเนี่ยมีน้องกายกำลังนั่งกินข้าวอยู่แล้วก็แม่แอนกำลังเอากับข้าวเนี่ยขึ้นไปให้พ่ออิน <laughs> หัวทิ่มอ่ะ
ขึ้นไปให้ป๊าป๊า แล้วก็สะดุดหัวทิ่มตกบันได
ปรากฏว่า
มือถือจานข้าวสองจาน
เดี๋ยวนะ จานข้าวไม่เป็นอะไร
อันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยที่บ้านเองเสียงดังหมดเลยนะในในเหตุการณ์จริงทุกคนมาดูแล้วหัวเป็นไร
หัวฟาดกำแพงดังตุ้มเลย
แล้วกำแพงเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร <laughs> ถามหันหัวฉันสิ
อ๋อ โอเคโอเค
เออประคองจานอย่างดีจานไม่มีตกแตกข้าวไม่มีหก
เออ นี่นี่คือเป็นเป็นคลิปที่ represent ตัวเองเหรอภูมิใจมากว่า
ว่า balance ฉันดี <laughs> ฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกและสามี
อ๋อ
เห็นไหม
วันนั้นได้กินข้าวเลยนะจานไม่แตกกับข้าวไม่หก
เป็นไงรู้สึกกินข้าวอร่อยในความรักที่ภรรยานี้
อร่อยมากเลยแบบหมั่นไส้มานานแล้วเออ
ไม่จริงๆพี่อินวางกับดักไว้ด้วยนี่
เนี่ยคือแอนเป็นคนที่มีความซุ่มซ่ามเยอะมากเลยซุ่มซ่ามเนี้ยชอบเดี๋ยวก็เจ็บตัวดูตัวเนี่ยเขียวเขียวนะประจำ
บางทีเขียวโดยที่
หาสาเหตุไม่ได้
หาสาเหตุไม่ได้ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาแล้วเป็นคนเขียวง่ายสุด
ไม่หรอกวันนั้นลืมฉีดฟอร์มาลีนมันเริ่มจะเน่า
ไม่ใช่ อ่ะโอเคนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Photo Challenge นะคะก็จริงๆคือไม่ต้องถ่ายเป็นคลิปก็ได้เอาอันเนี้ย list อันเนี้ยไปเปิดดูมันจะมีรูปโกโก้อะไรเงี้ยของเราเยอะแยะ
เอางี้ ใครที่ดูอยู่นะอยากดูภาพอะไรคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสทำอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะมารื้อ
ได้ ซีซั่นสองจะจัดให้ค่ะ
โอเคไปกันดีกว่าค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ